สวัสดีครับเพื่อนๆ ไม่ได้เจอกันหลายวันนะครับ เนื่องจากป่วยนะครับ เพิ่งจะหายเนี่ยนะครับ ก็บุญสามวาวันนี้ก็เลย นำเหรียญเสมาเล็กรศ200นะครับ หรือว่า รุ่นปี25พูดมาหลายเหรียญแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็น กลีบบัวเล็กปีรศ200วันนี้ไม่พูดถึงเหรียญเสมาเล็กก็คงไม่ได้นะครับก็คงพูดให้ หมดรุ่นเลยนะครับว่ารุ่นนี้มี อีกรุ่นมีอีกพิมพ์หนึ่งนะครับก็คือพิมพ์เสมาเล็ก พิมพ์เสมาเล็กเนี่ยก็ พิธีเดียวกันนะครับในปี25ก็เป็นพิธีที่เป็นพิธีใหญ่ที่มี คณาจารย์สายหลวงปู่ทวดเนี่ยมากมายนะครับอาจารย์นองอาจารย์แดงอาจารย์หมุนนะครับ แล้วก็ หลวงพ่อดำวัตถุหยง ก็ครบถ้วนนะครับคราวนี้มาดูพิมพ์กันว่ามีพิมพ์อะไรบ้างนะครับเหรียญรุ่นนี้ก็จะมีพิมพ์นิยมก็คือพิมพ์ ที่เป็นอัลปาก้านะครับ อัลปาก้าเปลือย แต่ว่าอันนี้ไม่ใช่พิมพ์นิยมนี้พิมพ์ธรรมดานะครับพิมพ์นิยมก็จะเป็นขอบหยักนะครับ ขอบของ เหรียญอาจารย์ทิมเนี่ยก็จะเป็นมี หยักภายในด้วยแล้วก็ หยักภายนอกด้วยนะครับแต่เนื่องจาก พิมพ์ขอบหยักเนี่ยหายากนะครับก็เป็นมีราคา ตั้งแต่ตอนแรกๆแล้วนะครับก็เลยจะไม่ ผมก็เลยไม่มีไว้ เนื่องจากเขาคงจะแยก ไปจำหน่ายในราคาที่สูงกว่านี้นะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยผมก็จะเก็บตามทั่วๆไปนะครับก็เลยได้แต่เหรียญ บล็อกธรรมดา แต่บล็อกธรรมดาผมว่าก็ไม่ได้มีความแตกต่างกันนะครับ แต่ว่าบล็อก นิยมเนี่ยเขาก็จะสวยหน่อยคมชัดกว่า แล้วก็ขอบเป็นหยักก็เป็นที่น่าสนใจแต่นี่มาดูเหรียญบล็อกธรรมดาเนี่ยก็จะมีอยู่ หลายพิมพ์เหมือนกันนะครับที่แยกได้เนี่ยผมแต่ก่อนนี้ผมก็ไม่ได้แยกนะครับเก็บไปเรื่อยๆเพิ่งมาดูไม่นานนี้เองเนี่ยนะครับว่า มีหลายบล็อก ถ้าสามพิมพ์แรกเนี่ยนะครับ เนี่ยสามองค์แรกเนี่ยมาดูแล้วก็จะเป็นบล็อกที่ ใหญ่กว่านะครับ ก็เขาเรียกว่าเขาก็บอกว่าเป็นบล็อกกระสาบนะครับเป็นบล็อกกระสาบซึ่ง ไม่เหมือนกับบล็อกวัด บล็อกวัดก็จะ มีขนาดที่เล็กกว่านะครับ เนี่ยบล็อกวัด ก็ขนาดเล็กก็มีหลายพิมพ์เหมือนกันนะครับบล็อกกระสาบก็มีทั้งเป็นลูกเคลือบก็มีนะฮะ ลูกเคลือบ อันนี้ ท่านดูนะครับขนาดเนี่ยจะใหญ่กว่ากัน เห็นไหมฮะ ขนาดเนี่ย ด้านซ้ายมือเนี่ย จะใหญ่กว่า ขวามือนะครับ แต่ว่าตัวพิมพ์จะไม่เหมือนกันนะครับนี่เป็นพิมพ์มีนะเป็นตัวเล็กกว่า ถ้าบล็อกวัดเนี่ย นะใหญ่กว่านะครับ อันนี้ เหรียญใหญ่กว่า แต่ตัวนะเล็กกว่านะครับ องค์หลวงปู่ทวดก็ใกล้เคียงกันนะครับ คราวนี้เรียมาดูบล็อกนี้ก่อนนะครับ บล็อกพิมพ์ใหญ่กว่าเนี่ย หรือที่เขาบอกว่าบล็อกกระสาบเนี่ย <coughs> ก็ตัวนะเนี่ยจะเป็นตัวนะเล็กหมดเลยนะครับนะ เหมือนปี24นะใหญ่แต่ว่าถ้ามาอยู่ในเหรียญนี้แล้วก็เป็นนะเล็กไปแล้ว นะครับนะจะไปคล้าย นะใหญ่ปี24นะครับ นะจะเป็นทรงนี้ ใบหน้าหลวงปู่ทวดก็จะไม่ค่อยคมเท่าไหร่ จะเป็น ประมาณนี้นะครับไม่คม อันนี้ก็จะเหมือนกันเหมือนกับลูกเคลือบเหมือนกัน นะครับ หน้าอาจารย์ทิมก็ใกล้เคียงกันนะครับแต่บล็อกนี้เนี่ย เส้น รัศมีเนี่ยออกจากองค์อาจารย์ทิมเนี่ย จะค่อนข้างเยอะนะครับ เนี่ยเยอะทุกเหรียญเลยนะครับ <coughs> ทุกเหรียญจะมีรัศมีออกจากองค์อาจารย์ทิมเหมือนกันเลยนะฮะเห็นไหม เห็นไหมครับที่เส้น ที่แก้มอาจารย์ทิมเนี่ยนะมี3เส้น ตรงนี้ก็มีนะครับ อันนี้ก็มีนะฮะ อันนี้แสดงว่าอันนี้เป็นพิมพ์เดียวกันนะครับ <coughs> เป็นบล็อกเดียวกันบล็อกเดียวกัน อันนี้ก็บล็อกหนึ่งละ ผมก็เจอแต่ก่อนเนี่ยพบง่ายครับเจอเรื่อย คงไม่ถึงร้อยนะครับ เดี๋ยวนี้ก็คงจะ หลักร้อยกลางๆแล้วนะครับ ถ้าพิมพ์นิยมก็หลัก พันเศษนะครับอาจจะ800 1,100 1,200อะไรเงี้ยนะครับ แต่ถ้าพิมพ์นี้ก็ไม่ถึงพันอาจจะร้อยกลางๆถ้าบล็อกวัด อันนี้บล็อกวัด บล็อกวัดก็มีหลายเนื้อนะครับอันนี้เป็น อัลปาก้าชุบนิกเกิล แววทีเดียวนะครับ แล้วก็อัลปาก้าเปลือย แล้วก็ทองแดงชุบนิกเกิลก็มีนะครับ นี่นะครับ3 4เหรียญเนี่ยบล็อกเดียวกัน ผมก็เพิ่งมาแยกบล็อกเนี่ยนะฮะ องค์ที่สองเนี่ยเป็นองค์ที่สองเนี่ยเป็นอัปปาก้านะครับ ไม่ได้ชุบ องค์ที่หนึ่งเนี่ย องค์ขวาเนี่ยเป็นทองแดงนะครับทองแดงชุบนิกเกิลผิวเปิดนิดนึงก็เป็นทองแดงนะเห็นเลยฮะ แล้วก็ สองเหรียญซ้ายเนี่ยจะเป็นอัลปาก้าชุบนิกเกิลนะครับแวววาวทีเดียว นะครับ ตัวอักษรก็เหมือนกันนะครับ เป็นณใหญ่ นะครับเป็นณใหญ่ เนี่ยเป็นณใหญ่ณตัวใหญ่เบ้อเร่อเลยนะครับ <coughs> อันนี้ก็ณตัวใหญ่ อันนี้ก็เป็นณตัวใหญ่นะครับ ดูจุดสังเกตนี้ก่อนนะครับ แล้วก็เส้น ที่ตัวอักษรเนี่ยเหมือนกันหมดนะครับบล็อกนี้ผมว่าก็ สวยงาม ใช้ได้ทีเดียวนะครับ หน้าหลวงปู่ทวดก็จะดู ดี กว่า บล็อกที่แล้วนะครับ บล็อกเนี่ยเห็นเป็นหน้าเป็นตาชัดๆนะครับเนี่ยฮะ <coughs> เนื่องจากเหรียญสะท้อนนะแสงสะท้อนเยอะ ก็จะทำให้ส่องยาก นะครับอันนี้เป็นเหรียญ ค่อนข้างเก่าหน่อยความแววน้อยหน่อย ก็ไม่ค่อยสะท้อนนะครับจะเห็นเนี่ยตัวอักษรนะครับ ที่เหมือนกันก็คือตัวอักษร เห็นไหมฮะหอหีบเนี่ยเป็นเส้น หอหีบเนี่ยมี เส้นซ้อนนะครับ อันนี้ก็มีเส้นซ้อนแล้วก็มีเส้นรัศมี อันนี้ก็มีเส้นซ้อน แล้วก็มีเส้นจากหอหีบขีดไปถึงขอบเลยนะครับ <coughs> เนี่ยพอเหรียญแววแล้วจะส่องยากแล้ว ความสะท้อนสูง ดูเหรียญไม่แววนะครับเหรียญไม่แววเนี่ย มีรอสระเอเนี่ยมีขีดเห็นไหม สระเอมีขีด มือหลวงปู่ทวดก็เป็น กระจับปูเป็นก้ามปูนะ อันนี้สระเอมีขีดเหมือนกัน นี่หลวงปู่ทวด นะครับก็ลักษณะนี้ พอเหรียญสะท้อนแล้วส่องยากแล้วนะครับ เนี่ยสระเอมีขีดสระเอตรงทะเลจืดเนี่ยนะครับ นี่ก็มีขีดเหมือนกัน แล้วก็ตรง ที่บัวหลวงปู่ทวดก็จะเป็น แฉก นะครับ เป็นแฉกเหมือนกัน เป็นแฉกเหมือนกัน เหรียญรุ่นนี้มีจำนวนเยอะนะครับแล้วก็ เนี่ยมีแฉกนะครับ ทองแดงจะดูง่ายนะฮะเส้นสายจะ ชัดกว่าเพราะว่า ความ สะท้อนเนี่ยมันมีน้อยกว่า ปากกาเปลือยก็ดีนะครับ ก็เส้นสายเนี่ยประมาณนี้ดูทองแดงเป็นหลักแล้วกันนะครับก็จะบอกว่าสี่เหรียญเนี่ย เหมือนกันเพราะผมส่องมาแล้วนะครับส่องนอกจอมาแล้ว เนี่ยจะมีเส้นแบบนี้นะครับ